แย้มไม่ตรงไหน
เดี๋ยววางตรงไหน
อ้าว เย้ ตรงกลาง
เอ้าคราวนี้แย้มแล้ว
แย้ม
เกิน
โอ้ยขึ้นมาแล
เวลามันมีคลื่นลูก้แบบมันจะขึ้นมาแล้ว
ว โอ้หนูยิ้มนอนเลยอ่ะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆกับเตียงน้ำของหนูยิ้มหนูแย้มอีกแล้วนะคะ
XO
ใช่คลิปก่อนหน้านี้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นเตียงน้ำไปแล้ววันนี้จะมาเล่นน้องๆเห็นไหมตาราง XO ซึ่ง XO ในวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมี3อุปกรณ์ด้วยกันอุปกรณ์แรกนี่เลยน้องเป็ดกำลังว่ายน้ำเห็นไหม
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูดิ
แต่
มันลอยน้ำอยู่เลยอ่ะ
น้องเป็ดไม่เหมือนกันนะสองตัวนี้อะไรแตกต่างกัน
หมวก
หมวกมีหมวกสีแดงกับหมวกสี
ไม่ใช่แค่สีนะเพราะดูตัวนี้
อะไรเอ่ย ค่ะหมวกสีแดงกับหมวกสีม่วงนะไม่เหมือนกัน
มันสีส้มกับสีชมพู แล้วตรง
อ่า
นะ
นี้มันก็สีแดงกับสีม่วงแล้วตรงนี้ก็สีและที่พิเศษก็คือน้องเป็ด
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนี่เลยถุงน้ำ XO
มีถุงน้ำ XO ด้วย
เสร็จแล้วก็
ทำไมทุกอย่างต้องเป็นน้ำ
ลูกโป่ง XO
ก็คือมีอยู่ 3เกมได้เล่น 3 เกม
มีอยู่ 3 อุปกรณ์ด้วยการที่จะเล่น XO นะคะหนูยิ้มหนูแย้มอยากจะใช้อุปกรณ์อะไรก่อน
เป็ด
เป็ดก่อนนะคะโอ้ใครเริ่มก่อน
ยิ้ม
หนูยิ้มหนูยิ้มหยิบเป็ดวางเลยหนูแย้มมาเตรียมตัวหยิบเป็ด
นี่แย้มถอยเลย
สีแดง
โชว์ก่อนนะว่าจะวางตรงไหนนะ
สีแดง
สี
โชว์
สี
แดง
แล้วก็วางเลย
แดงวางตรงไหนคะ ตรงกลาง
ตรงกลาง
สีม่วง วางตรงไหนคะ
ตรงนั้นค่ะ
ตรงนั้นอ่ะสนุยิ้มเร็ววางตรงไหนดูดีๆด้วยนะ
หนูยิ้ม
ติ๋มติ๋มติ๋ม นี่วางตรงนี้
นี่ หนูแย้ม
แย้มวางตรงนั้นเอาแล้ว
หนูแย้มวางตรงนั้นโอ้ยเราเด็กๆค่ะระวังค่ะต้องอยู่ข้างนอกแล้วก็วางได้ตอนนี้อยู่ข้างนอกระวังได้อยู่ข้างนอกเตียงน้ำเลย
ดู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  ดูดๆดูดีๆ
อยู่ด้านนีอกเตียงน้ำเลย
ปล่อยหนูยิ้มทำเองค่ะป๊า
อ่ะปล่อยหนูยิ้มทำเอง
โอเค
ฮึบ หนูยิ้มวางตรงนั้น
เย้
นี่จุดนี้หนูแย้มชนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
รอบที่สองรอบนี้หนูแย้มเป็นเป็ดสี
แดงลืมค่ะลืม
โอเคเอาหยิบไปเลยหยิบวาง
เยี่ยมเริ่มก่อน
เร็วๆเลยเร็วๆเลย นี่สีม่วงวางตรงไหนดีคะ นี่ หันหน้าหาพี่ก้องจุ๊บ
เอาทำไมเป็นสีม่วงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยทำไมสีม่วงอ่ะ
ผิด
อะไรอะไรอะไร
ยิ้มจะไม่พลาดแล้ว
หนูยิ้มบอกว่าจะไม่พลาดแล้ว
เฮ้ย
นี่เขามีป้องกัน
นี่
เอาแล้ว หนูยิ้มบอกว่าจะไม่พลาดแล้ว
อ้อมนะอ้อมนะ
เอาแล้วเขาอ้อมมาแล้ว นี่เขารู้ตัวเอาแล้วดูแย้ม
แย้ม แย้มตรงไหน แย้มตรงไหน
แย้มวางแผนละ แย้มวางตรงไหน
วางตรงนี้ หนูยิ้มวาง ฮึบหนูยิ้มวางตรงนี้
ฮึบ หนูแย้ม
หนูแย้ม
เหลือช่องสุดท้าย
ช่องสุดท้ายจับอย่างนี้ด้วย
ว่าง ชึบ เสมอกันไม่มีใครชนะ
เสมอกั
อยาก
เดี๋ยวต่อไป XO หรือลูกโป่งคะ
จะเอาตัวไหนคะ
ลูกโป่ง
เอาลูกโป่งนะคะ หนูยิ้มเอาสีอะไรเอ่ย
สีแดงเอาแล้วคราวนี้หนูยิ้ม
กิ้งไปเลย
กิ้งลูกโป่ง ชึบ แน่
วางตรงกลางต่อไปหนูแย้มกิ้งลูกโป่ง
คราวนี้หนูแย้ม
กิ้งไปลูกไหนดีกลิ้งเอานะต้องกลิ้งนะ
สีส้ม ฮึบ วางตรงไหนคะ
เอาไว้ตรงไหนคะ ต้องวางตรงๆนะผลักนะ ผลักมาวางตรงนี้ได้เลยเอากลิ้งไปหนูยิ้มวางตรงไหนคะ
วางตรงนั้น นี่
อย่าวางตรงไหนชี้เลยเอาผลักไปเลยหนูแย้มผลักไปเลย
ช่องนี้เอาแล้ว หนูยิ้ม
แย้มผลักไป เอาหนูยิ้ม
จะมีโอกาสแล้ว
วางตรงไหนชี้เลยชี้ สุดนู่น
สุดนู่น
จุดนี้ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้
สุดตรงนี้
หนูแย้มเอาไหนคะ
วางนี้ค่ะ
สีส้ม แม่ปุ๋ยผลักไปนะ
หนูแย้มว่า
หนูแย้มรับนะหนูแย้มรับนะ
รับเองเลย
รับเลย
เอาสีส้มตรงนั้นออกหรือว่าแย้มใส่ไปเลย
ปึ๊บ
เอาแล้วคราวนี้หนูยิ้มต้องกันแล้ว
หนูยิ้ม หนูยิ้มต้องกันแล้วนะหรือว่าหนูยิ้มจะสู้ กลิ้งไปไว้ตรงไหนจับลูกโป่งไปเลย เอาแล้วนะ ผลักไปผลักไปผลักไปเยอะๆผลักไปตรงกลาง
ฮึบ
แป๊บหนึ่ง
แย้มไปตรงไหน
เดี๋ยววางตรงไหน
เอา เย้ แย้มชนะตร
เขาไม่กันไงไม่กันตั้งแต่แรก
ี
ไม่หนูยิ้มเข้ากันแล้วตรงนี้ไง แต่ปัญหาคือโดนสองจุดไง
ใช่ค่ะ
โดนสองจุด
อ๋อใช่จำได้ไหมตอนนั้นที่ยังโดนแบบนี้เหมือนกันน่ะ
โอเค
หนูยิ้มสู้ๆนะเขาเป็นกำลังใจให้ เอาโอนะ
ด้านข้างนะ หนูแย้มมา
เอาแล้ว
ตรงกลางเลยค่ะ
เอานะ เตรียมตัว จับค่ะ ปึ๊บ
คราวนี้เข้าไปในนั้นได้เลย
จับดีๆค่ะจับดีๆ ปึ๊บ
เอาไว้ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้เหรอคะโอเค
ยิ้ม
ยิ้มไว้ตรงไหนคะ หนูยิ้มไว้ตรงไหน
ตรงกลาง
ตรงกลาง
เอาคราวนี้แย้มแล้วใส่ไหนคะใส่ไหนคะ
แย้ม ใส่ตรงนี้ค่ะ
ใส่ตรงนี้ ปึ๊บเอาแล้วคราวนี้หนูยิ้ม
หนูยิ้มไว้ไหน
รู้แล้ว
โอเค ไว้ตรงไหนคะชี้บอกเลย ตรงนี้ด้านข้างนะคะ
เอาแล้ว
โอเค หนูแย้มไว้ตรงไหนโอเคมา
ยังรู้ว่ายิมจะชนะรอบนี้
โอ้รู้แล้วเหรอว่าหนูยิ้มจะชนะ
เอาเร็วช่วย โอ้โหเอา
ไว้ตรงไหนคะ
ตรงข้างๆเลย
นี่นะตอนนี้
ข้างๆตรงนี้เลยเหรอคะ
ตรงนั้น
เอาคราวนี้หนูยิ้มทำยังไงดีนะ ทำยังไงดีนะ ดูหน้าตา
ไว้ตรงไหนคะ
ตรงมุม
มุมมา มาเลยมาเลยไปตรงนู้นเลย โอ้ยเอาดึง ฮึบ
ไหนขอเช็คดูหน่อย
เย้
หนูยิ้มชนะ เย้ รอบนี้นะหนูยิ้มหนูแย้มจะแข่งกับแม่ปุ๋ยนะ หนูแย้มกับหนูยิ้มใส่เป็ด
หนูยิ้มใส่ตรงนั้นแหนมใส่ตรงนั้นนะ
เป็นน้องเป็ดน้อยเอาแม่ปุ๋ย เอาแล้ว
อ้าว
เอาแล้วยิ้มแย้มจะทำยังไงดีไปไหนดี
เหียบนู่นเลยเป็ด
นี่แม่ปุ๋ยใส่อย่างรวดเร็ว ชึบ
อ้าว
นี่เอาแล้วยิ้มแย้ม โอ้โหเฮ้อเลยแย้มแบบ โอ้โหมีส่งกันถึง แม่ปุ๋ยพลาดแล้ว
ตรงนี้เหรอ สามเหลี่ยมนะ
ทำสามเหลี่ยมยังไงคะตรงไหนคะ ตรงไหนคะ
นี่
1 2 3นี่
คนอื่นน่ะใส่ตรงนี้แล้วก็จะเหลือทางไว้ตรงนู้น
ก็ชนะเลยทันที
ชนะสองทางเลยเดี๋ยวลูกโป่งน้ำอ่ะของเราเหลือเดี๋ยวจะให้หนูยิ้มหนูแย้มกระโดดให้มันแตกเลยนะอ้าวคนแรกนะ
ยิ้มแย้ม
ไปหนูแย้ม ไม่แตก
เฮ้ยไม่แตก
ว้า
หนูยิ้ม
น้ำมันเย็นมาก
เอาแล้วนะ หนูยิ้มยังไม่แตก เร็วหนูแย้มกระโดดเลย
เอาไปเลย
โอ้โหตอนนี้ยังเหลืออยู่นะ
เฮ้ย
ไม่แตกยังไม่แตก อ๋อมันแตกยากอ่ะ
เอาก้นนั่งได้ไหมเอาก้นนั่ง
โอ้ เอ้า โอ้ยแตกแล้วยังหนูยิ้ม โอ้โห
ระวังหัวชนกันด้วย
ถอย
โอ้ย
ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย
คืออะไรอ่ะ
ลูกโป่งมีรู
โอ้ยลูกโป่งมีลูก
ตื้อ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 
ให้มันปุงเลยเลย
เป็นระเบิด ดูนี่นี่ นิ้วยิ้มปูก็โดนพึ่งต่อย
โอ้
แล้วก็อุ้ยน้ำเหลืองออกมาแล้ว
เอากระโดดต่อ โอ้โห โอ้โห อุ้ยแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ดูยับ
โอ้โห
มาแล้วกระโดดเล่น
เอา
เอาโดดโดดโดด
น้ำอ่ะ
ดึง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 
โอ้
โอ้ย
แม่ไก่กกไข่
แม่ไก่กกไข่
ลูกไก่เลยมาเหยียบแล้ว
โอ้โห โอ้
โอ้ เหนียวนะเฮ้ยใช้พลังเยอะแตกเลยเนาะ
ไอ แตกแตก รอบนี้แตกเฮ้ยอะโอ้โหแตกแตก โอ้โห
โอ้โห
รู้แล้วเริ่มรู้หลักการแล้วโอ้โห
แล้ว
ไปได้
โอ้เริ่มละ
ดูยิ้มดูยิ้มดูยิ้ม
ยิ้ม
ถอย
โอ้โห
ถอยก่อน
เอาละ โอ้
เฮ้ยโดนไม่ตรงไง
เต็มละเต็มละ
โดนไม่ตรง
ตาหนูแย้มตาหนูแย้ม เอาเด็กๆหันหน้ามาทางนี้หน่อยนะอยากเห็นจะหลับตาหรือเปล่าอ๋อ กระโดดจะหลับตาหรือเปล่า โอ้ สุดยอดเลยแตกไหมแตกไหม โอ้โหยังไม่แตกเหนียวแน่นมากเลยอ่ะ
ถ้าโยนมันลงล่ะลงเบาะมันจะแตกไหม
เอานะหนึ่ง
โยนสูงๆดูยิ้ม
ไม่แตก
โอ้โห
โอ้โห
เอ้า
โอ้เหลือสามลูก
อ๋อถ้าโดนแบบโดนเต็มๆอ่ะยิ้ม ยิ้มถ้าเท้า
เหลือสามลูก
สองข้างโดนเต็มๆอย่างนี้นะ
แบบนี้
ถ้าเท้าสองข้างโดนเต็ม
ดูนะ
โอ้
เราต้องส่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกโป่งมีรู
ไอ้ลูกโป่งมีลูก โอ้โห
เท้าโดนเต็ม
เหนียวแน่นมากอุ้ยหมอนหมอนหมอน
ยิ้มก็เคยเล่นที่ห้องน้ำนะ
หมอน หนุนนอนหนุนนอนหนุนนอนเอาเป็นหมอน
โอ้โห
โอ้หนูแย้ม ตอนนี้เหลือหนึ่งลูก
หมดแล้ว
โอ้โห
สองลูกนะ
อันนี้ถ้าว่ามันจะโยนคนเดียวได้แตกได้ไหมอยากเห็น
ไม่น่าได้เหนียวใช้ได้นะนี่เป็นถุงธรรมดาเหรอ
ใช่ค่ะเป็นถุงนี่เลยพ่อบอมตรงนู้นนะ
ดูพ่อบอมดูพ่อบอม
ยิ้มแย้ม
พ่อบอมไปแข่งโอลิมปิกมา
ดูนะ
เย้
โอ้ ไม่แตกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยแข็งแรงมากแต่มันปูดมากเลยดูดิดูมันปูดหัวมันโน
กำแพงจะพังหรือเปล่า อุ้ยหัวโน
ไง
เอ้ยหัวโน
โอ้โน
หัวโน
ดู โอ้
โอ้ เหนียวมาก
แข็งแรง
อันนี้ไม้จิ้มนะมันแหลมมากอ่ะดูก่อนนะแม่ปุ๋ยจะเอานี้ออกก่อน
เด็กๆต้องระวัง
ยังไม่อยากจิ้ม
อ่ะ
ขอเก็บไว้อันหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
จิ้มเลยค่ะลูก เดี๋ยวพ่อ
จิ้ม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 
จิ้มจิ้มจิ้มเจอไหม
อ่ะดูปูดนี่ดูปูดนี่
เฮ้ ย เอามือนี้นะ
หนึ่งสอง
ว้าว
อันนี้เป็นสี
อาบเหลืองด้วย
อาบน้ำสี
ผสมอาหารใช่ไหม
ใช่สีผสมอาหารโอ้โหโอ้โหดูสิดูหนูยิ้มจิ้ม
นี่รอยปูดเล็กๆเพิ่งทำ
ระวังจิ้มมือกันนะอ่ะหนูยิ้มจิ้มจิ้มจิ้ม
อ่ะที่เหลือพ่อบอมเอง
ฉันทำอีกรอยหนึ่ง
อ่ะหนูยิ้มจิ้มพ่อบอมต้องเอาลุกขึ้นนิดนึง
มันหนัก เร็วมานี่เพราะที่เหลือพ่อบอมจัดการให้ ระวังมือนะคะ
เอานะ เอาเตรียมตัวนะหมุนหมุน
ยังอยากให้มันเป็นรูใหญ่เลยอ่ะ
เอารูใหญ่เลยพ่อบอม
นี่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 
โอ้หมุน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 
ฟังนี้ฟังนี้ฟังนี้
หมุนหมุน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรง
โอ้เข้าปากเข้าจมูกแล้ว
ขอด้วย
โอ้น้ำเหลืองเต็มเลย
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น้ำสีเหลืองเต็มเลย
นั่นแหละ
โอ้ย ตุ๊บใส่หัวเลยสีม่วง
สีม่วง
ถ้าสมกับสีเหลืองจะเป็นสีอะไร สีของป้าคือสีแบบสวยเลยนะ
โอ้
เหนียวนะ
โหถุงอุ้ยมีรูแล้วมีรูแล้ว
นั่นนั่นนั่นจะเป็นสีอะไร ว้า
ว้า
วลองจับได้ไหมเนี่ยลองจับได้ไหมเนี่ยน้ำเย็นน้ำเย็น
ว เป็นสีผสมอาหารดูดิยากของเราเป็นสีม่วง
สีผสมอาหาร
แม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยมีตัวอะไรบางอย่างยาวๆใส่ดิ
อุ้ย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 
ปุ๋ยนี่
ตัวอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปแล้วไปแล้ว
เนี่ย
อ้าวอันนี้ชิ้นใหญ่บ้างเป็นรูรูเป็นรูรูอุ้ยดูนะยิ้มแย้มเตรียมตัวนะ
มันจะเป็นสีขาว โอ้
น้ำม่วงทะลักมาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ได้สีน้ำตา
มีเข้าไปเตียงน้ำด้วยถ้าใครอยากได้นะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ลองหาแล้วก็ลองทำให้เล่นนะคะสนุกสนานมากๆเลยเนาะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้
ล
ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ยมันไปรัวเกิน
โอ้ยขึ้นมาแล้ว
เวลามันมีคลื่นลูกใหม่มันมักจะพาเราขึ้นคลื่นลูกใหม่
โอ้หนูยิ้มนอนเลยอ่ะ โอ้หนูยิ้มนอนเลยโอ้โหเป็นไงบ้าง คลื่นวันนี้แรงดีไหม
โอ้ยน้ำมันแอ่งเกินไหนนอนไม่ได้
โอ้ อ๋อเป็นแอ่งเกิน
ก็ตัวเองก็อยู่ห่างกันดิเนี่ยอยู่คนละช่องดิ
มันเริ่มแบบที่ไม่เต่งตึงแล้วเนาะเมื่อวานยังเต่งกว่านี้ค่ะอันนี้เป็นวันที่2แล้วโอ้วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะกับการเล่น XO แล้วก็กระโดดจิ้มลูกโป่ง
รอให้มันมาถึงนิ้วเพื่อนนะ
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะ
โอเค
เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะหนูยิ้มแย้มบ๊ายบายเพื่อนๆแล้วบ๊ายบา
บายบาย บายบายฝนตกฝนตก
ย